ไม้โค้งแบบนี้เพื่อนๆมีกันหรือยังคะ ต้องบอกก่อนว่ามันคือสิ่งที่จำเป็นแล้วก็สำคัญมากๆสำหรับงานแก้งานซ่อมเช่นกันนะคะ หลายคนจะมองว่าอันนี้ค่ะมันจะใช้สำหรับพวกงานตัดงานทำแพทเทิร์นเท่านั้นแต่ความจริงไม่ใช่นะคะ งานแก้งานซ่อมเวลาที่เราค่ะจะแก้ทรงให้กับลูกค้านะคะ มันก็จำเป็นต้องมีสองอย่างนี้นะคะ อันนี้เรียกว่าไม้โค้งปากนกแก้วนะคะ อันนี้เรียกว่าไม้โค้งสะโพกค่ะสองสิ่งนี้นะคะ เดี๋ยวอันจะอธิบายคร่าวๆก่อนว่าใช้อะไรได้บ้างเนาะแล้วเดี๋ยวอันค่ะจะสาธิตวิธีการทำให้ดูว่ามันจะต้องวาดเส้นแบบไหนนะคะสำหรับการใช้ไม้ที่อันแนะนำเนาะก็คือ อันนี้นะคะเรียกว่าไม้โค้งปากนกแก้วนะคะ มันจะใช้อย่างเช่นพวกโค้งวงแขนนะคะ วงคอนะคะ แล้วก็เก็บส่วนของใต้ท้องแขนนะคะ เก็บเอวค่ะ เก็บสะโพกได้หมดเลย อันนี้นะคะก็จะใช้เฉพาะส่วนของสะโพกนะคะ แล้วก็ตีส่วนของพวกขากางเกงค่ะ ด้านในด้านนอกนะคะ เพื่อจะไล่ทรงเก็บทรงแบบนี้ค่ะ ก็จะใช้ไม้ตัวนี้นะเดี๋ยวอันค่ะจะขอแนะนำส่วนของที่เป็นไม้โค้งปากนกแก้วก่อนนะคะ ก็ไม้โค้งปากนกแก้วนะคะ เดี๋ยวจะเริ่มต้นจากการแก้ส่วนของวงแขนก่อนเนาะอ่ะเดี๋ยวอันขอให้ช่างภาพมาซูมภาพตรงกระดานนะคะ จะได้เห็นภาพที่ชัดเจนเนาะอันนี้ค่ะอันจะให้เป็นไซส์ของจริงเลยนะคะ ที่อันวาดนะเพื่อที่จะได้เห็นภาพอะค่ะ ว่าเรานะคะจะต้องวาดเส้นแบบไหนเนาะอ่ะเดี๋ยวเริ่มต้นจากแขนก่อนนะคะ สมมติว่าตัวนี้เขานะคะต้องการที่จะเก็บแขนเข้านะคะ ก็คือให้เราค่ะวัดความกว้างของปลายแขนก่อนว่าเขานะคะต้องการเก็บเข้าอยู่ที่เท่าไหร่ สมมติว่าเรานะคะวัดเราได้ตำแหน่งที่ประมาณเท่านี้นะ เวลาที่เราจะวาดเส้นค่ะ เราจะไม่ได้ขีดโดยไม้บรรทัดตรงมาแบบนี้ เพราะมันจะไม่สวยนะคะ แต่เราค่ะจะใช้ไม้โค้งนะคะ ในการช่วยโค้งเส้นแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ นี่เลยแขนก็จะสวยกว่า นะคะ เป็นแบบนี้นะ แล้วก็อีกอย่างนึงค่ะ เวลาที่เรานะคะ ทำการแก้ไขส่วนของวงแขนเสื้อนะคะ อย่างเช่นพวกเก็บบ่าขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะ เราก็จะต้องใช้ไม้โค้งนะคะ ช่วยในการโค้งวงแขนแบบนี้นะคะ สมมติว่าเราวัดมาแล้วเป็นเส้นนี้ที่เรานะคะจะต้องวาดวงแขนใหม่นะคะ เราก็จะทำการวาดแบบนี้ค่ะ อะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าหากว่าเป็นนักเรียนในคอร์สนะคะ ก็จะเห็นอันนะคะใช้ไม้โค้งอะเยอะมากๆเลยเนาะ ซึ่งอันนั้นค่ะก็จะสอนแบบละเอียด แล้วก็การวางไม้แบบชัดเจนนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นแบบคร่าวๆนะคะ ว่าเราจะวางไม้แบบไหนประมาณไหนนะคะ แล้วก็อีกอย่างนะคะ พวก ตำแหน่งของที่เราจะต้องเก็บส่วนของด้านข้างลำตัวนะคะ เพื่อให้เอวเว้าเข้าอะไรแบบนี้ค่ะ ก็เรานะคะจะต้องวัดมาก่อนเนาะ สมมติว่าวัดแล้วเราจะเก็บเข้าประมาณเท่านี้นะคะ เราก็จะใช้ไม้โค้งตัวนี้ค่ะในการโค้งเส้นนะคะขึ้นมา ประมาณนี้ นะคะ ส่วนของตรงนี้ค่ะก็โค้งแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ หลังจากแก้นะคะ เห็นไหมคะ ก็มันก็จะเข้ารูปสวยงามประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นสำหรับไม้โค้งส่วนของปากนกแก้วนะคะ เราจะใช้ประมาณนี้นะ คือจริงๆแล้วอะค่ะ ส่วนของที่เป็น ไม้โค้งปากนกแก้วเนี้ยมันจะมีเราสามารถโค้งส่วนของสะโพกก็ได้นะคะ แต่ว่าความยาวเนี่ยค่ะ แนะนำว่าควรจะใช้ที่เป็นแบบไม้โค้งสะโพกโดยตรงนะคะ มันจะมันจะใช้ง่ายกว่าเนาะ เพราะว่าตัวนี้ค่ะมันค่อนข้างสั้นนะคะ โอเคนะ อันนี้ก็จะเป็นแบบคร่าวๆนะคะสำหรับไม้โค้งปากนกแก้วตัวนี้นะ เดี๋ยวมาดูไม้โค้งส่วนของที่เป็นไม้โค้งสะโพกแบบนี้นะคะ ว่าเรานะคะจะทำในกรณีไหนบ้างนะคะ ถ้าหากว่าเป็นนักเรียนในคอร์สนะคะ มีคำถามเกี่ยวกับไม้โค้งก็สามารถสอบถามอันแบบโดยตรงนะคะ ทางไลน์ได้เลยนะ กางเกงนะคะ สมมติว่าเป็นแบบนี้นะ เวลาที่เราอะค่ะจะเก็บทรงเข้าเนาะ สมมติว่าเราค่ะได้เส้นตำแหน่งที่เราจะเก็บเข้าแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรานะคะจะใช้ไม้โค้งนะคะ ในการช่วยโค้งแบบนี้นะคะ นี่โค้งเส้นไล่มา เพราะว่าขานะคะมันจะไม่ตรงนะคะ เราจะต้องใช้ไม้โค้งช่วยโค้งนิดนึง แบบนี้นะคะ จุดตัด ตรงนี้มาหาตรงนี้ นี่นะคะ ทุกคนประมาณนี้นะคะ นี่ หลังจากที่เราใช้ไม้โค้งเสร็จนะคะ เห็นไหมคะ ทรงขามันจะสวยนะคะ หรือไม่ก็ส่วนของสะโพกนะคะ ถ้าเกิดต้องการจะเก็บเข้าเก็บความเก็บความกว้างของขาเนาะ ก็ให้เราค่ะวัดตำแหน่งของเอวนะคะ วัดตำแหน่งสะโพกนะ ว่าจะเก็บแค่ไหน แล้วก็ใช้ไม้โค้งค่ะในการช่วยโค้งแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นการแนะนำแบบคร่าวๆนะทุกคนนะ แล้วก็ด้านข้างค่ะ เราก็ไล่มาเลยนะคะ แบบนี้ จากสะโพกนะคะ มาถึงด้านล่างว่าจะเก็บแค่ไหน นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนี่ยค่ะ หลังจากที่เรานะคะใช้ไม้โค้งเห็นไหมคะว่าเส้นเนี่ย มันสวยมากๆเลยเห็นไหมคะ แล้วมันก็จะได้โครงสร้างนะคะ ตามแบบแพทเทิร์นที่หลังจากแก้เนี่ยออกมาสวยอย่างแน่นอนเนาะ สำหรับอุปกรณ์ตัวนี้นะคะ อ่ะสำหรับอุปกรณ์นะคะสองตัวเนี้ย ถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีนะคะ ก็ลองหาซื้อนะ ถ้าเกิดว่าแถวบ้านมีค่ะ ซื้อแถวบ้านก็ได้ หรือว่าถ้าเกิดเรานะคะ ไม่สะดวกเดินทางที่จะไปหาซื้อเองนะคะ ก็สั่งทาง Shopee ก็ได้นะคะ เดี๋ยวอันจะแปะลิงก์ไว้ให้ อย่างอันเองทุกวันนี้ค่ะ อันก็แทบไม่ได้ออกจากบ้านเลย เวลาที่จะสั่งซื้อของก็จะสั่งผ่านพวก Lazada นะคะ มาส่งให้ถึงบ้าน แล้วก็ราคานะคะ ถูกกว่าด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าอยู่ต่างจังหวัดบางทีแบบ ถ้าเกิดเราไปซื้อร้านค้าใช่ไหมคะ มันอาจจะมีการชาร์จราคา แต่ว่าถ้าเราหาซื้อผ่านช่องทางออนไลน์พวกนี้ มันก็จะได้ราคาที่ไม่แพงนะคะ แล้วแถมบางทีก็จะเป็นแบบค่าส่งก็จะฟรีด้วยนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะสำหรับใครที่สนใจอยากจะสั่งซื้อหรือว่ายังไม่มีนะคะ ก็ไปสั่งซื้อกันได้ แต่ถ้าเกิดใครมีแล้วนะคะ แล้วก็ยังใช้ไม่เป็นก็ลองทำตามคลิปอย่างที่อธิบายไปเมื่อกี้นี้เนาะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะคะ ใครที่อยากจะสั่งซื้อนะคะ ก็เดี๋ยวอันจะแปะลิงก์ไว้ตรงบริเวณใต้คอมเมนต์นะคะ ก็ไปหาซื้อกันได้เลยค่ะ ก็จะมีไม้โค้งปากนกแก้วแล้วก็ไม้โค้งสะโพกนะคะ